ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพลัส ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับกับกลิ่นต้องคาราพลัส
หนูทาไปครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่อง
ค่ะครึ่งกล่องนี่หนูรู้เลยว่า มันเบาไปเลยค่อยๆหายไปแห้งไปอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Ping เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการ Lady Ping แล้วนะคะ รับรองคุณจะสวยปิ๊งสุขภาพปิ๊งปังเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีเกร็ดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทั้งสาระรวมไปถึงตัวอย่างสำหรับหลายคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพปัญหาเรื่องของความสวยความงามนะคะ รับรองว่าถ้าติดตามแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่รับรองว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตได้ทันทีเลยทีเดียวค่ะพี่ไทย
ครับเรื่องความสวยของมันนี่สำคัญ
ถูกค่ะ
สำหรับสุภาพสตรีนะครับ
คือเอาเป็นว่ายอมเสียทุกอย่างอ่ะ
คือบางคนผู้หญิงเนี่ยมันเขาเรียกว่าผู้หญิงเนี่ย
จริง
ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วจะแก่เร็วกว่าผู้ชาย
เขาบอกว่าแก่ง่ายตายช้า
จะแก่เร็ว ก็คือผู้หญิง
ถูก
<laughs> คือเกิดขึ้นมาแล้วผู้หญิงเนี่ยคือมันมีสภาพที่ทำไมถึงแก่ง่ายกับผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงต้องตั้งท้องมีท้องคลอดลูกอะไรต่างต้องเสียแคลเซียมหรือว่าอะไรต่างๆคือ
แน่นอน ทำ
ธรรมชาติสร้างมาให้เป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่จะดีหรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าผู้หญิงของเรามีอายุประมาณ60ปีก็จะเสียชีวิตแต่มีผลิตภัณ
โอ้ย 60เป็นหงอผู้หญิงอ่ะ
ฑ์หนึ่ง วิเคราะห์มาสมัยณปัจจุบันนะ
โดยเฉลี่ยปัจจุบันใช่ไหมคะ
โดยเฉลี่ยแล้ว 60ปี
อ๋อ
จะดีไหมถ้าเกิดว่ามีเขาบอกว่าคุณจะต้องเสียชีวิตภายใน60ปี
โอ้
แต่มีผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง ซึ่ง มาให้คุณได้รับประทานดูแลตัวเอง
ค่ะ
เพิ่มไปอีก20ปีเป็น80ปี
โอ้โหขอเหมาเลยค่ะตัวไหนคะเอาสิคะเอาค่ะ
คุณจะเอาไหม คุณจะเอาไหมครับอยู่ตรงหน้าคุณนี่ไงครับ
ป๊า ด
นี่แหละครับ
คาร่าพลัสนี่เอง
นี่คาราพลัสนี่เองจริงๆครับ
โอ้โหนี่เชื่อว่าผู้หญิงทั่วโลกนะก็ต้องเอานะ
ครับ
คะ
ไม่ใช่มีอายุยืนอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ทำให้ผิวหน้าคุณหรือว่า สุขภาพจากภายในสู่ภายนอกความสวยความงามเนี่ยเรียกกลับคืนตั้งแต่สมัยคุณอายุ20 30ได้เลย
โอ้โห จะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะที่เรียกได้ว่าคือ
เต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมไปด้วยทั้งคุณภาพอัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ราคาประหยัดด้วยครับ
ประหยัดมากและตอนนี้นะคะเรามีตัวอย่างของคนที่เขาทานแล้วแล้วเขาเห็นผลดีเนี่ยเขาอยากจะมาบอกต่อบอกเล่าอยากมาแชร์ประสบการณ์เพราะทานเองแล้วเนี่ยไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวอยากให้ทุกคนเนี่ยมีอายุแบบว่าเขาเรียกว่าอยากให้มีความสวยความงามเหมือนกับเขาบ้าง
ครับ
นะคะต้อนรับดีกว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคุณยุพาสุทธิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุพาครับ
อันนี้เป็นคุณแม่ลูกสี่
โอ้โหสี่คนเหรอเท่าเมียผมเลย
คุณแม่ลูกสี่
เท่าเมียผมเลยสี่คนเหมือนกัน
แต่ทำไมยังเสียมีเหตุผลอะไรทานทำอะไรมาคะ
อ่า
ก็ทานคาราพัดนี่แหละค่ะ
นี่ทานคารพัดถามตรงๆเลยทานคารพัดได้อะไรบ้างคะ
ก็ได้กับ ภายใน
อืม
แล้วก็มดลูกที่แบบมันแย่แต่หนูนี่คือมดลูกแย่มากคือเรามีลูกเยอะ
ค่ะ
แล้วหนู
คลอดหรือผ่าครับ
คลอดเอง
อ๋อคลอดเองโอ้คลอดเองโอ้โห
ธรรมชาติสี่คนเลยเหรอคะโอ
ค่ะ
้
แล้วตอนนี้ก็มันก็เหมือนว่าไม่ได้อยู่ไฟแล้วก็อีกอย่าง
อืม
อืม
หนึ่ง ก็ ทำงานเองอะไรเลี้ยงลูกเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เลี้ยงลูกเองทำงานเองแล้วสามีไปไหน
แยกทางกัน
อืม
อ๋อเราทำเองทุกอย่าง
ค่ะ
มันก็โอ้โหหนักเลยนะปัญหาหนักเลยนะ
single mom อืม
แล้วทีนี้เป็นไงผิวพรรณหน้าตาร่างกายก็โทรมแก่เลยสิ
ก็เลย โทรมแล้วก็ดำ
ดำ
ค่ะ
จ้ะก็เลย เพื่อนมาแนะนำว่าลองกิน
เพื่อนรุ่นเดียวกันเขาสวยสาวกว่าเยอะเขาก็เลยมาแนะนำคาราพัดให้รับประทาน
จ้ะ จ้ะ
ตอนแรกเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อทุกคนจะไม่เชื่อ
เพราะว่าอีกอย่างตอนนั้นก็ จะเอาไปซื้อก็ยังไงอยู่ก็ เลย เขาเอามาให้กินก่อนเขาบอกว่า
ไม่ต้องเสียตังค์ลองดู
จะจ้ะเอาไปกินก่อนก็ได้แล้วถ้ามันค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้าเห็นผลค่อยจ่ายตังค์
อืม อ่า
จ้ะ อืม
อย่างนี้
แล้วปรากฏว่าเอาไปทานแล้วเป็นไงคะ
ก็รู้สึกว่าตกข่าวที่มันมีมาทั้งเดือนเลยมันจะมีทั้งเดือนนึงเนี่ยมีทุกวัน
ทุกวัน
โห
แล้วหนูก็ต้องใช้ผ้าอนามัยตัวเล็กทุกวันเลย
แคฟีจะบอกงี้นะพี่
จ้ะ
ไม่
ไทยปกติตกขาวถ้าเป็นปกติเลยนะคือมันจะมาแค่ก่อนหรือว่าหลังมีประจำเดือนแค่ประมาณ3-4
อืม
วันแค่นั้นเอง
แสดงว่าพี่ก็ต้องมีเชื้ออะไรสักอย่างเป็นไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะที่วิเคราะห์ดู
อ่า คือแสดงว่า อาจจะอักเสบไง
ใช่
คือแล้วมันมีกลิ่นไหมฮะตกขาวเนี่ย
มี
มีกลิ่นด้วยและคันด้วยไหมฮะ
ค่ะมีกิน ยังค่ะแต่
ถ้ายังไม่คันเพราะว่า ถ้าคันเนี่ยมันจะมีเชื้อรา
มีพยาธิ
เพราะว่าหนูเจอยาตอน
โอ้มันเชื้อรา
คงเจอยาก่อน
อืมเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคาราพลัสก่อน
คงยัง ค่ะก็เลย
มันไม่ อันดับแรกเลยที่คุณรับประทานเข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้รู้สึกเลยคืออาการตกขาว
ค่ะคือ
ที่มันหมดไปหรือว่ามันก็ค่อยเบาบาง
ค่อยๆเบาไปเรื่อยๆตอนนี้หนูกินมา3
ค่อยเบาบางลง
เดือนแล้วมันจะ
ไม่มี
ไม่ค่อยออกมาแล้วไม่มันจะแห้งไป
ก็คือจาก ตอนแรกตกขาวมี30วันพอทานไปเรื่อยๆก็ทานกี่กล่องคะถึงเห็นผลการเปลี่ยนแปลง
หนูทานไปครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่อง
ค่ะครึ่งกล่องนี่หนูรู้เลยว่า มันเบาไปเลยค่อยๆหายไปแห้งไปอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ยังมีอยู่บ้างแต่เล็ก
อืม
มีถ้าว่า
มีมานิด
เราไปกินปลาหมึก
ๆอ๋อกินของแสลง
อ่ะของแสลงของหมักของดองปลาหมึกหน่อไม้
อืม จ้ะมันก็จะมี
แล้วนอกจากตกขาวที่มันเบาบางลงไปแล้วมีอะไรได้กลับขึ้นมาอีก
ก็ <laughs> ตอนนี้ก็มีแฟนใหม่
นี
แต่งงานให่ม่แต่แล้วก็แฟนอายุน้อยกว่า
เนี่ยนะ
นี่ เอาสิ
เนี่ยนะ
แฟนอายุน้อยกว่า
เนี่ยนะ คนเราพอได้อะไรขึ้นมาดีมันไหนไหนก็ต้อง
เพราะว่าทำไมล่ะก็สุขภาพมันสวยขึ้นมันฟิตมันฟู firm ขึ้นก็
แฟนเด็กกว่าอีกด้วยเหรอครับ
เด็กเด็กกว่า
เด็กกว่า
เขาเคยบอกเราไหมว่าเอ้ยคุณลูกตั้งสี่คนแล้วทำไมคุณยัง
กระชับ
เออ
เขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่พูดอะไรหรอกแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
ครับ เขาสงสัยไหม
เขาก็ถ้าถามว่าไปกินอะไรมาก็เลยบอกว่ากินนี่แหละ
เออ
อืม
แล้วทีนี้พอด้านไปมาหนูก็เลย ทำธุรกิจตรงนี้ไปด้วยเลย
อ่า
อืม
แต่แฟนหนูก็เห็นด้วยช่วยกันเลย
ใช่สองคนทีนี้ช่วยกันเล้ยนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้แค่รับประทานเฉยๆพอมันมาได้ผลขึ้นมาพอมันได้ผลอะไรขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะช่วยกันสองคนเป็นทำธุรกิจไง
โอ
อืม
ล่อขนาดนั้นเลย
ร่ำรวยเลยใช่
แล้วทำไมต้องเนิร์ดด้วยล่ะ
<laughs> เขาพูดเนอก่อนนะ
อ่ะคือเหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่
อืม
มีปัญหาเรื่องหลายๆเรื่องแต่พอได้ทดลองทานคาราพัดเข้าไปปรากฏว่า1สุขภาพดีกลับมา2ชีวิตคู่กลับมามีความสุขเหมือนเดิม3พอชีวิตคู่กลับมีความสุขปุ๊บ
ไม่ได้เหมือนเดิมนะเขาดีกว่า
2 คน ดี
ดีกว่า
เดิมนะ
กว่าเดิมอีก
เดิม
เขาดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมเสร็จปุ๊บเรียกไม่พอ2คนช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากินสร้างรายได้อีกความสุขตามมาอีกโอ้โหเปลี่ยนชีวิตเลยไม่น่าเชื่อว่าแค่คา
อืม
อืม
ราพัดที่คุณเห็นตรงหน้าเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณได้ขนาดนี้
แล้วพวกหน้าตาสิวฝ้ากระอะไรต่างๆนี้มัน
โหแต่ก้อนหน้าดำดำดำไปเลยอะไม่มี
อ่า
มี
อะไรที่แบบ
กะฝ้าอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
เออนี่แต่ตอนนี้ก็เอายังเห็นนิดๆคือกะ
มี
ร่อง
ยังเห็น
ค
รอย
นิดๆคือเมื่อก่อนนี่มันเยอะมากใช่ไหมแต่นี่มันเริ่มจางๆไปแล้วนะ
่อยๆ เยอะหมดเลย ค่ะตอนนี้เริ่มจางๆแต่ก่อนนะเยอะดำไปเลย
อ่ะแล้วคนที่เคยเห็นกันประจำประจำแถวหมู่บ้านแถวอะไรเนี่ยเขามีทักบ้างไหม
มีทักไหม มีทักเราไหมคะ
ก็มีเขาก็ว่าไปทำ
ใครทักเราก็เสร็จหมดต้อง
ทุ เขาอาจจะว่าหนูอะตอนเนี้ย อายุว่าไม่ถึง39เขาว่าหนูก็น่าจะ20กว่าๆอะไรอย่าง
อ่ะ ไอ้
นี่
เงี้ย
ยะ ไอ้
เอาสิ
ยะ ไอ้ยะ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเปลี่ยนเลย
ค่ะเปลี่ยน
ไอ้พวกที่ว่าเรามีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำหรือว่าผิวคล้ำอะไรอย่างนี้คือไม่มีเลย
แล้วลูกๆที่อยู่ที่บ้านทำไงครับแม่กลับมาสวยอย่างเงี้ย
ลูกก็กินกับแม่หมดเลยลูกเพราะว่าคนโตเข้ามหาลัยปีหนึ่งก็
นะ โอ้
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ค่ะ
คนโตเป็นผู้หญิง
โตแล้วนะ
คนที่สองก็ผู้หญิง
โอ
คน
คนที่สามผู้ชายคนที่สี่ผู้หญิงมีผู้ชายคนเดียว
้ โอ
อ๋อผู้ชายกินไหม
้
ไม่กิน
แต่กินได้นะ
<laughs> กินได้ผู้ชายกินได้ผมเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ดูสิพี่ไทยกินแล้วเป็นไง
นี่ไงไม่ต้องไปตบหน้าด้วย
เด้งเลยเป๊ะเลยเอาเป็นว่าอยากให้ฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีปัญหาเหมือนกับเรานี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตกขาวเป็นทั้งเดือนเลย
เป๊ะ ประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่อง
ประจำเดือนมาผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเรื่องของผิวพรรณกระฝ้าจุดด่างดำนะคะความหมองคล้ำของหน้าอยากให้ฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งเชิญเลยค่ะ
ใช่ อ่า
ก็อยากฝากให้คนที่มีลูกมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ บอกเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยให้ซื้อทานไปเถอะเพราะว่ามดลูกเรา ถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครที่มาเจ็บแล้วมาตายแทนเราได้
อืม
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
ครับ
เราต้องรักสุขภาพตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ แล้วที่สำคัญก็คือของดีราคาประหยัด
ใช่ ของดีราคาประหยัด 1 กล่อง 690 บาท ซื้อ 4 แถม 1 ในราคา 2,760 บาทนะคะ
60 บาท
รีบเลยค่ะ เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้แล้วนะคะ
ครับ
รีบกินเร็วสุขภาพดีเร็ว สวยเร็ว รวยเร็ว มีความสุขเร็วจะรอช้าอยู่ทำไมอ้าววันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยนะคะ พี่ยุพาขอบพระคุณค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
เอานี่เวลาหมดลงแล้วเรา3 คนลาไปก่อนแล้วค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมรายการครับ